สวัสดีครับ พี่น้องครับ เพื่อนๆครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมครับ ช่องบุญรอดดั้มTeam ครับ อ่ะ เรามาดูเจ้าเขียวมรกตหรือน้องใหม่หกล้อดั้มกรีนทำงานกันวันนี้ บุญรอดก็ยังไม่มาครับ นี่บ่อบุญรอดยังว้าเหวเหมือนเดิม อีกวันหนึ่งแหละ ถึงจะได้ย้ายเข้ามาครับ ช่วงนี้ก็ เอารถมาร่วมครับ มาร่วมไม่ใช่มาวิ่งไง มาขอซื้อดินตะตุงแทนครับ เพราะว่างานบุญรอดได้นัดกับลูกค้าไว้แล้ว กลัวจะเสียคำพูด ลูกค้าก็รอด้วยแล้วก็ หลายปัจจัยครับ ช่างที่ทำบ้านก็รอ ก็เลยบอกว่าดั้มกรีน ผมมาเอาดินแล้วกันมาซื้อดินแล้วกัน ดินผม ก็เอาไว้อย่างนี้ก่อนแหละ เพราะว่าเจ้า PC 130 ผมยังซ่อมไม่เสร็จ ก็เลยมาขอซื้อดินครับ ก็เอามาแค่2คันครับ มาคัน บังลุยกับซีมาคุเตะครับ2คันพอ เพราะว่า ดั้มกรีนบอกว่า อยู่กับผมก็5คันแล้ว เฮียสาเอามาอีก2คันก็เป็น7คันแล้วครับ ถ้าเอามาแบบรอบที่แล้ว7คัน สงสัยจะไม่ไหวหรอก คนขับก็เหนื่อย รถไม่ได้พัก2 6ล้อทีมงานก็ไม่ค่อยได้เที่ยว อ่ะก็ไม่เป็นไรครับ เอามาแค่2คันก็2คัน นี่ฮะ มา วันนี้ คนขับก็ยังเป็นเจ้าเดิมนะ ช่างเขียวเราครับ ช่างเขียวเรามาขับให้ครับ ทางบริษัทเรืองแสงยังไม่มีงานครับ ก็อาศัยมารับจ็อบ ตราบใดถ้างานมีงานเมื่อไหร่ปุ๊บหัวหน้าเขียวก็ต้องรีบไปครับ ไม่ประจำนะ มาแค่ชั่วคราว บริษัทมีงานเมื่อไหร่ก็ต้องกลับคืนครับ เมื่อวานนี้ใส่ฟันซื้อฟันมาผิด เลยได้เปลี่ยนไปอีกรอบหนึ่ง วิ่งไปซื้อ2รอบเลย ฟันที่ซื้อมารอบนี้มีราคามูลค่าแพงกว่าเดิมครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าซื้อ2รอบ โอ้ นี่ เขาเรียกว่าฟันเจาะหินโดยเฉพาะเลยครับเนี่ย โอ้โห ซื้อฟันคล้ายๆเหมือนฟันเจาะหินเลย ของบุญรอดก็เป็นแบบนี้แหละ ซื้อมาแล้วครับ แต่ยังไม่เปลี่ยน เป็นฟันเจาะของโกมาสุอย่างแท้เลย ของบุญรอดซื้อมาครับ ยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวรอให้มันสึกกว่านี้สักหน่อยค่อยเปลี่ยนครับ นี่แหละ ได้ฟันมาใหม่ อ่ะ นี่ครับเป็นใครอ่ะ นี่ คันนู้นก็เซมาคุเตะ นี่ก็ดั้มกรีนมานะฮะ วันนี้วิ่งทั้งหมด7คันนะครับ7คันครับ ของบุญรอด2ของทีมงานดั้มกรีน5คันครับเป็น7คันครับ ยืนอยู่สูงๆงี้สบายอยู่แล้ว โอ้ฟันอย่างนี้ไว้เจาะหินสบายเลยครับ เดี๋ยวทาง โอ้โหบีบแต่ให้ FC ได้ไงนี่มีเด็กน้อยมาด้วย มีเด็กน้อยมาด้วย2คัน โอ้ยพูดผิดสิว่ามีเด็กน้อยมาด้วย2คนครับนู่น ไม่ใช่2คัน2คน2คน ตรงนี้ก็เหลืออยู่เฉพาะตรงที่ยืนนี่นะครับ ก็เลยจะต้องหมุนไปเอาทางด้านนู้น ไม่งั้นแหละถ้าตักเดินถอยหลังไปเรื่อยมีสิทธิ์ตกบ่อ ต้องเอาทางนู้นมาครับ เพื่อจะได้เก็บแล้วก็ลงมาตรงที่หกล้อยืนนี่นะ นี่ ครึ่งแถบนี้ของบุญรอดนะ ดูครับน้ำไหลมาเต็มเลย ช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะฮะ แต่ตรงนี้ไม่ลึกเท่าไหร่หรอกลึกเท่ากับบ่อลูกเล็กๆตรงนั้นฮะนี่ความลึกตรงนี้ แต่บ่อลูกน้อยๆตรงนู้นน่ะลึก ประมาณ3 เมตร เนี่ยแบ่งคนละครึ่งเลยดูเสียเต้ยตัดสตรงดิ่งนะครับนี่ ซื้อคนละไร่ครับกับดัมกีนของบุญรอดกับดัมกีน หมุนไปทางนู้นเลย ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะตก ต้องหมุนมาทางด้านนี้แหละ ต้องไปตักทางด้านนู้นแหละถึงจะถูกครับ ค่อยๆตักไล่ลงมาเรื่อยๆออกไปช่องนี้ฮะ อ้าวเต็มแล้วออกตัวแล้วไปแล้วนี่ ผมให้ดูด้านนี้ครับจะได้เห็น นี่ฮะ เหลือแค่ตรงนี้แหละ ของดั้มกรีนนี่จะอยู่ตรงนี้ฮะ นี่เดี๋ยวผมจะซูมนี่เห็นก้อนหินไหมครับที่โผล่นี่ ทีนี้น้ำฝนมันตกมามันก็เลย ขึ้นล้นเข้ามาครับนี่ถ้าอยากได้ตรงนี้กลับคืนต้องสูบให้แห้งครับ ไม่ใช่น้อยๆนะน้ำต้องเยอะครับ นี่ของน้ำกีนอยู่ตรงหินนี่นะฮะ ตามแนวนี่เลยฮะ นี่น้ำมันท่วมมันก็เลยขึ้นมาครับขึ้นมา ขึ้นมานี่แหละ ถ้าอยากได้บริเวณนี้ก็ต้องสูบตรงนี้ให้แห้งครับ สูบตรงนี้ให้ยุบลงไม่ต้องให้แห้งหรอกยุบลง สัก50 เซนก็ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาดูต่อฮะนี่โอ้โห เหลือเฉพาะตรงนี้แหละ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปเอาตรงไหนต่อ แต่หน้าดินของดั้มกรีนยังอยู่อีกนะ ตรงที่เขาปลูกมันนั่นแหละ นี่ตรงที่ปลูกมันนะประมาณเหลืออีกประมาณ10 เมตร จากต้นมันเข้าไปฮะหน้าดินนะฮะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ดินดานกับลูกรังผสม คิดว่า น่าจะหมดนะวันนี้ตรงเนี้ย พรุ่งนี้จะคอยดูว่าจะไปเอาตรงไหนต่อ นี่ ของบุญรอดโชคดีได้ของแถมตรงนู้นครับตรงมุม ถือว่าเป็นกำไรนิดหน่อย แต่ไม่กำไรมากหรอกน้ำมันเข้ามาแล้ว ดูครับ จะปิ่มอยู่แล้วนะจะท่วมเข้าแล้วฮะ จะเข้าท่วมเข้าที่ขุดของบุญรอดอยู่แล้วครับ เต็มแล้วปลาเซมาโมเตะเนี่ยแหละ วันนี้บุญรอดเอามาแค่2 คันแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะดูซิว่า5 คันน่ะได้ข่าวว่า มีมาเพิ่มอยู่คันหนึ่งครับ เป็นไรสังกัดเสียอาร์มครับมาวิ่งด้วยอีกคันหนึ่ง ของดัมกีนเป็นคันที่5ฮะ เดี๋ยวเราคอยมาดูนะช่วงนี้6 ล้อก็ยังไม่มาฮะ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับที่มาวิ่งร่วมหรือมาช่วยดัมกรีนครับก็คือ ทีมงานไร้สังกัดครับหรือว่าคันนี้ก็คือคันของเสี่ยอาร์มเป็นผู้ขับครับ อ่ะ เนี่ยแหละทีมงานดัมกรีนก็วิ่ง5 คันครับ วันนี้วิ่งไกลหน่อยนะ ของทีมงานดัมกรีนนะฮะ ผมว่าไม่ใช่ตก 5-6 กิโลเลย ต่อเที่ยวนะไปกลับก็ประมาณ10 ถึง 12 กิโลแหละ วิ่งไกลหน่อยวันนี้ก็เลยเอา5 คันครับธรรมดาวิ่งอยู่4 คัน ก็เลยเรียกทีมงานไร้สังกัดมาช่วยคันหนึ่งครับ ของบุญรอดก็ ใกล้มั่งไกลมั่ง ใกล้มั่งไกลมั่งครับผสมกันครับ แล้วแต่ บางช่วงครับเอาเฉพาะเจ้าที่จำเป็นก่อนเมื่อเช้านี่ล่อไกลๆไปแล้วฮะ ทีนี้ก็เหลืออยู่ใกล้ๆไกลๆนี่เหลือไม่กี่เที่ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้คนที่ยังไม่จำเป็นมากเท่าไหร่ คนที่จำเป็นก็เอาไปให้แล้วครับไกลๆได้ยินเสียงหกล้อมาอีกแล้ว เห็นไหมนี่ครับ บุญรอดดั้มทีม2มาอีกแล้วครับบางลุย ทางนู้นยังไม่มาเลย ดัมกรีนเพิ่งไปเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนหน้าซีมาคุเตะ แล้วก็มาเจ้าอามบุญรอดมาแล้วครับ ก็ ยังว่านะครับแล้วแต่ช่วงจังหวะครับ มาเช้าบุญรอดล่อไกลๆไปแล้วฮะ อ่ะเต็มแล้วครับ นี่ออกตัวแบบเนิบๆไปเลยฮะเรื่อยๆเลย อ่ะ ถ้าให้รอครบ5คันนี่ผมว่าคลิปนี้คงอีกนานนะอีกยาวเหลือเกิน เอาแค่ดูก็รู้ว่ารถคันนี้มาเพิ่มอีกคันหนึ่งก็พอแล้วครับ กับทีมงานบุญรอดมาร่วมอีก2คัน สำหรับคลิปนี้บุญรอดดั้มTeamก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคอยติดตามเจ้าเขียวมรกต หกล้อดั้มกรีนตลอดแหละ ไม่แน่อาจจะมาทันตักคู่กันเหมือนเดิมก็ได้ ของบุญรอดก็น่าจะอีกสักวันนึงครับน่าจะซ่อมเสร็จปลืนก็น่าจะเข้ามาแล้วครับ ถ้าดั้มกรีนไม่หนีก่อนนะ ถ้าดั้มกรีนไม่หนีไปตักที่อื่นก่อนคงจะได้เห็นบุญรอดกับดั้มกรีน ตักคู่กันทั้งวันเหมือนเดิมนะ สำหรับคลิปนี้บุญรอดดั้มTeamขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ